เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 2 กองกำลังผาเมืองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหายพร้อมทำการช่วยตัดต้นไม้ที่หักโค่นซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนและโรงเรียนในตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดกว่า 300 หลังคาเรือนค่ะส่วนใหญ่หลังคาปลิวหายไปเกือบทั้งหลังนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะลงพื้นที่อำเภอแม่สายตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนและสถานที่ราชการนะคะและยังได้มีการมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในครั้งนี้รวมทั้งมอบแผ่นกระเบื้องมุงหลังคาช่วยเหลือในเบื้องต้น ด้านเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายอำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสนกว่า100คนพร้อมเครื่องจักรกลหนักนะคะเข้าทำการซ่อมแซมเปลี่ยนเสาและสายไฟฟ้าที่หักโค่นเสียหายกว่า30ต้นเพื่อให้ชาวบ้านได้มีกระแสไฟฟ้าใช้โดยเร็วโดยเฉพาะถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้าอำเภอแม่สายตั้งแต่บ้านสันไซปู่ยี่ไปจนถึงบ้านจ้องตำบลโป่งผาระยะทางกว่า2กิโลเมตรต้องมีการปิดการสัญจรไปมาเพื่อความสะดวกในการทำงานของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนื่องจากชาวบ้าน2อำเภอได้แก่อำเภอแม่สายและอำเภอแม่ฟ้าหลวงกว่า500ครอบครัวได้รับความเดือดร้อน